สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงเที่ยงๆครับมื้อนี้ <laughs> ครับนี่ครับเกิดหยังขึ้นครับน้องลำเพลินครับ <laughs> โดนสกรูไปดอกหนึ่งครับ เรียบร้อยเลยครับนี่ครับโอ้ยว่าสิเอาไปเสริมรอยจักหน่อยไปบ่ได้ครับ <laughs> ยางรั่วครับนี่พอแล้วก็เดี๋ยวไปปาให้ครับ โกสุมเฮาบ่ไกลบ่ไกล
กระถินเจ้าค่ะ
เอาทิมครับนี่มาขีดได้
นี่ไปหางานขวมเขาเอกเลย
<laughs>
สองหลัง
ไอ้เดี๋ยวผมใจของไอ้ก็ได้นี่ครับสั่งกาแฟสั่งนี่กิน ของผมเป็นยังไงครับไอ้กาแฟกับชา
ห้าสิบห้าบาทจ้ะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าบาทจ้ะ
ครับครับส่วนน้องลำแพนเขาก็มาฮอดแล้วครับ นี่มือว่ามันไปหนองคายนะครับ นี่ส่วนนางงานสร้างก็กำลังเทปูนเทค้างครับ เป็นที่เฮ็ดห้องไม้ครับบ่มีแนวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับนี่โอ้ยพอดีรถยางหัวในไทยเลย <laughs> เอ้ร้อยยี่เลยครับพ่อแม่นครับ
ได้การ
ร้อยยี่ร้อยยี่ครับ
อ๋อ
ครับว่ามันเข้าหน้าหนาวสิเย็นครับ แต่ว่าแดดร้อนซะเหลือเกิน <laughs> ครับแล้วก็อาหารประจำเรานี่เพิ่นเอาไปปาแล้วครับก็คิดว่าเหยียบอยู่นำหมู่นี้แหละครับ <laughs> ว่านอนสกรูหลายซะเหลือเกิน
บ่าวเบียร์วางยาจะพอสิบ่าวเบียร์
โอ้ ได้ยินอีพอลีว่าอั่นของของเราก็เหยียบคือกันครับ <laughs> น็อตลางเที่ยน็อตมันหลุดมานี่เนาะเป็นซ่อมแซมเวทีเอ้าเดี๋ยวก็หมดครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ถ้าว่าติดปัญหายัง เราก็จะได้ไปใส่สติกเกอร์แล้วนะครับ นี่ แฟนครับ เอฟ ซี แนะนำกันมาครับ มา ขอโลโก้สาวหน่อยง่ายๆเนี่ยครับ นี่ครับ ผู้ เพิ่นจัดให้ครับ <laughs> อาจารย์โอเฮาครับ เป็นผู้จัดโลโก้ใหญ่ให้เลยครับไอ้สายพาไปไปเบื้องร้านแล้ว เดี๋ยว ที่แรกว่าสิมาเอารถไปครับ แต่ว่ามันเอาไปว่าได้ครับ ยางมันหัวครับ เดี๋ยวรอรอเป็น ปลายางเสร็จแล้วเขาก็จะไปจัดการนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับสำหรับทีมงานลำเพลินเต้ยเสด็จเฮากะ มีงานอีกทีวันที่สามสิบนะครับทางกาฬสินธุ์ <laughs> อาจารย์สอนดีครับ <laughs> ได้ได้น้ำอาจารย์ <laughs> ได้น้ำอาจารย์โอ <laughs> นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวก็เอ่อสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดนี่ก็เอากะ โกสุมนะครับเดี๋ยวเราอยู่บ่ไกลครับสามสิบเอ็ด <laughs> บ้านคัดเขานะครับ อำเภอโกสุมนะครับใกล้ๆ เอาก็ พี่น้องอยู่โซนใดก็มาให้กำลังใจทีมงานเท่าไหร่ครับ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จหรือว่าลำแพนเต้ยเสด็จนะครับในเครือ สาวหน่อยถึงสองคันครับ รวมไปถึง เสด็จแบนสาวน้อยเสด็จแบนแล้วก็ ทางวงใหญ่เฮา นี่ครับโดยการบริหารของบอสโจสอนุชนะครับ ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นพัฒนา บ่หยุดยั้งอีหลีครับนี่ ว่าสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ โทรศัพท์ดับแน่นอนครับคันเข้าไปตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวแลงๆครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดต ให้พี่น้องเบิ่ง ใหม่ เพราะว่าอากาศร้อนซะเหลือเกินครับร้อนแรง นี่ครับส่วนอาคารนั้นก็น่าจะเป็นเรือ โครงสร้างเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นกระจกนะครับ นี่อาคารอเนกประสงค์ โอ้เพิ่น สร้างไปหนาครับนี่ แล้วก็ อันนี้ก็เข้าสำนักงานก่อนหมู่นะครับแล้วเราก็มาเช็ครถเช็คอันนี้เพื่อเตรียมความพร้อม สำหรับการ รันงานนะครับออกพรรษาแล้วก็ยาวๆไปเลยครับสำหรับรถแห่ของเราครับ เอาพี่น้องสนใจสนใจรถแห่ก็ โทรไปได้เด้อครับนี่ครับเบอร์เบอร์หน้ารถเราเลยเอา บวชลูกบวชหลานครับงานกฐินเมื่อท่านได้มีรถแห่ครับนี่เอา สนใจสนใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง รถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดลำแพนเต้ยเสดิร์ดนะครับ โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับ รับประกันความม่วนความซื่นครับเสดิร์ดแน่นอนนะครับ รับประกันโดยอาจารย์โอ <laughs> นี่ครับผู้พามวลครับนี่ <laughs> หาเหมือนเดิมครับหัวหน้าทีมดนตรีเขาสุดยอดไอไซครับ มาตรฐาน บ่าวเบียร์การันตีให้ครับ มวนมวนเล่นมวนเล่นเฮาครับ ทีมงานหกคำลำเพลินนิวเจน <laughs> นิว เอ่อ นิวหกคำลำเพลินนะครับแต่เป็น ซีซั่นนี้สิมี ทีมงานมาสมทบเพิ่มนะครับเดี๋ยวเขาสิมาแนะนำให้ พี่น้องในเบิ่ง ทีมงานคุณภาพอาจารย์นักดนตรีนะครับอ่า แล้วก็นักร้องเขาก็อยู่ครบเหมือนเดิมครับสี่ท่านนะครับ ชายสองหญิงสองนะครับ เอาจังไดคลิปนี้บ่าวเบียร์ก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับการติดตามครับ การ ยอด วิวยอดนี้ครับ เดี๋ยวจังไดคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ